เอ้ยสาขาใครก็สาขามันอยู่ด้วยกัน
แล้วใคร
ใครสาขามัน
ใช่คนไทยเหรอ
เกียรตินิยมอันดับเท่าไหร่วะ
อะไรนะ
เกียรตินิยมอันดับเท่าไหร่วะ
อันดับ0นะเพื่อน
เนี่ยกูได้ที่หนึ่งอ่ะกูแข่ง
เฮ้ยไอ้เชี่ย
กับคนทั้งมออะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ชิบหายเฮียกูเปิดมาเจอพ่อเลยครับเจอพ่อกับแม่
<laughs> เฮ้ยทวิตไอเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ย
แหม
อ๋อเจอพ่อกูนึกว่าแบบนึกว่ามุกไอ้เชี่ยคนนี่หว่า
เออ คนที่คน
โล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 
แต่ว่ากูเกียรตินิยมแข่งกับคนทั้งมอนี่เรื่องจริง
สวยเพื่อน
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยเฮ้ยกำลังโม้เรื่องตัวเองอยู่เลย
ไอ้เชี่ยเออกูก็นึกว่าแบบเปิดมาเจอพ่อกูก็นึกเอ้าไอ้เชี่ยเอ้ยหมายถึงว่าแบบเดี๋ยวพ่อกับแม่มันดู stream เหรอวะแล้วแบบเฮีย เฮ้ยใครอ๋อ เฮ้ยไอ้เชี่ยมีคนค้าไปทวิต
เดี๋ยวดิ
บัตรฮาวกับเวทซีซั่น1เป็นคนมีของแต่ไม่ค่อยอะ
อู้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บคู่
ยิงโดยได้
ไง
เวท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 
หลัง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 
กูสายบู๊กูสายบู๊
ก็แตก โอ้โหชีวิตสวย
เออสวยบอกแล้วว่าพี่สายบู๊
ต้องให้ยิง ยิงตั้งนานไม่ตาย
ไอ้ชื่อ
ไปหนุ่ม
ไม่มี jump pad ว่ะรอแป๊บนึง90
มาเต็มเอง
วิสวย อันไหนจ๊อบอันไหน zipline สวย ทางนี้ไหน อันไหน jump pad
เฮ้ยมันลงนู่นมันลงนู่นข้างบนกับข้างล่าง ไปฝั่งนู้นไปฝั่ง
ดาวตัว
กระท้องกระท้องกระท้องเก็บ
เฮ้ย เฮ้ยหลบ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 ซ้ายหลบขวา
เฮ้ยไหนไหนอะไรไปวะเนี่ย
เฮ้ยหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา โอเค
หลบไอ้เหี้ยอะไรบ่อยๆสัส
เกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
จะเกาะแดงนะเพราะมันกดเห็นกดเอ้ยมันอ๋อนี่นะอ๋อนี่ละ ลงตรงนี้ก็ได้ บ้านเราปลอดภัยกว่า
มันอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย น่าจะออกเทนนะไม่ก็วัดสันออกเทนจริงด้วย
ไอ้บนหลังคากูลงไม่ได้ว่ะเจมส์กูไปไม่ถึง เฮ้ย
โอ้
ตรงกูก็มี
ยิงช่วยแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูโดนว่ะ
เอ้ยทวิต อันนึงนะนึงนะ มันโดนตรงไหนวะ
ตัวแดง
เฮ้ยต้องมาหาทวิตก่อนมั้ง
ไอ้เจมส์เต็มเลยหน้าบังเกอร์ก็มีมันไล่กูอยู่ตัวนึงไล่กูอยู่ตัวนึง
รับทราบ กูดูอยู่
โอเค
โอ้ เลเวลนั้นนี่หว่า โว้ ไหนไหน
เก็บ
เอานี่ก่อนมาล่ะ
เจ็บโอ้โห
ตรง market อีกก็มีนะ
เดี๋ยวนะ
เออเอานี่ก่อนมาจะได้จบ
มาเก็ตเอง
market ฟรี
กระสุนโอ้โหจะสบายเปล่า เออไปเลย
กูตามไปอยู่
เกาะแดงกับเกาะม่วง RE เหมือนกันเทพเจ้าเหรอมั้ง
ก็แดงแตกก็แดงแตก
เออ สวย
ไหน มาเกต
มา โอ้โอ้โอ้
ไม่มีตะขบสู้กับมัน
เฮ้ยเชี่ยใกล้ๆ
โอ้ ไหน
บ้านนี้ ฮอตติกตัวหนึ่งแล้วก็เวทตัวหนึ่ง ฮอตติกอยู่ข้างในเซฟบ้านอยู่
เอ้ยโดนไปสองนัดเพื่อน
เชี่ยเอ้ย
ข้างบนเจ็บอะออกเทนอะ
ไอ้ที่ในบ้านยังมีนะ
ในบ้านคอติก
เจมส์ตรงมึง
แป๊บนึงนะกู
เดี๋ยวกูเอาคอติกให้เดี๋ยวกูเอาคอติกให้
ขอซ้ำเวทก่อน กูจะเอาเกาะ
ไอ้เจมส์ตัวนั้นเจ็บแล้ว
เขาติดล้มเขาติดล้มเขาติดล้ม
เกาะอะไรวะเอ้ยเอาไอ้ไหนเกาะทองนี่หว่า
โอเค ตายเลย
เม็ด
เนี่ย
เฮ้ยเชี่ยฝั่งนี้ใจเย็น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 กันใจเย็นกัน เดี๋ยวกูเหยียบเล่นบ้านนี้
เฮ้ยมันชุบมันชุบ
ตีท้าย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 
โอ้
ไม่เป็นไรไหนชิวๆ
สวย
ไอ้ทวิตกูชุบไปไหนแป๊บนึงไอ้นายเดี๋ยวกูจะซ้ำมึงเอ้ยเดี๋ยวกูจะซ้ำมัน
ตรงกูตัว
ได้ เอาเลย
เก็บก่อได้เก็บก่อได้
ไอ้ชี้ตรงกูจะแตกอยู่แล้ว เจ็บ36
แล้วก็ เฮ้ย
ก็แตก
โอ้โหสวยทวิต
มากู
มันโดนชุบมาตัวหนึ่งอ่ะมันโดนชุบมาตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะ
โอ้โห
เท่าไหร่ไหน
ฮ่าฮ่ายิงกูไม่ตายหรอมั้ง
โอเค
เอ้ยเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้บั๊กประตูบั๊กเพื่อน
<laughs> ใช่อ่ะ FBI Open up
ตูม ตายคู่
สายคู่ก็มาว่ะ
โอเค
ไอ้เชี่ยเราเอากันจัดเลยว่ะ
พี่เจมส์แหละ
ไอ้บ้า